แนะนำสนับเข่าราคากลางๆค่ะ ตอนนี้คือวันผ่าตัดหัวเข่ามานะคะ ระยะเวลา สาม เดือนแล้ว เราไม่ต้องใส่ตัวที่มันเป็นเหล็กดามแล้ว แต่เวลาวานทำกิจกรรม อย่างเช่นสอนกีฬาคือวานยังเจ็บอยู่นะคะ ฉะนั้นวานก็เลยหาซื้อสนับเข่ามาใส่นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยมันจะมีเหล็กดามข้างๆด้วยนะคะ แล้วเราก็สามารถงอขาได้ตามปกติ ตรงนี้มันจะมีตัวเจล support เข่าเรา เวลาเราคุกเข่าลง เราก็จะไม่เจ็บนะคะ แล้วก็สายตรงนี้สามารถปรับระดับได้ ให้เข้ากับขา คือวันเลือกไซส์ S แล้ว แต่ว่าขาวันเล็กกว่าไซส์นะคะ แต่วันก็สามารถปรับระดับนี่ให้มันรัดอย่างนี้ได้นะคะ ข้างล่างก็เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าวัดไซส์มาแล้วพอดีใส่ได้พอดีก็คงจะดีเนาะ แต่ว่าอันนี้คือมันแบบหนีก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้เวลางอขา ก็งอได้ตามปกติ เพราะว่าตัวนี้มันสามารถงอได้นะคะ แล้วก็รู้สึกกระชับขึ้น เวลาที่เราทำกิจกรรมมันก็ง่ายขึ้น ใครสนใจนะคะ ปักตะกร้าไว้ให้แล้วนะคะ ตามไปกดซื้อได้ค่ะ